สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ่อทำไมสิงคโปร์เนี่ย ประชากรน้อยกว่าไทยเกือบ สิบสอง เท่าเลยนะ
ค่ะ น้อยกว่าเยอะมาก
แต่กลับมี จี ดี พี ต่อหัวสูงกว่าไทยพอๆกัน คือประมาณ สิบสอง เท่าเหมือนกัน
อืม เป็นตัวเลขที่น่าคิดมากเลยนะคะ ทั้งที่ถ้าดูขนาดเศรษฐกิจโดยรวมหรือ total จี ดี พี เนี่ย
ใกล้เคียงกันมาก
ใช่ค่ะ แทบไม่ต่างกันเลย ข้อมูลคาดการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า สิงคโปร์ประมาณ ห้าร้อยหกสิบสี่ พันล้านเหรียญ ไทยก็ ห้าร้อยสี่สิบหก พันล้านเหรียญ
ครับ แต่พอหารเฉลี่ยต่อคน สิงคโปร์นี่เกือบ เก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ
โห ในขณะที่ไทยเรายังอยู่แถวแถวเอ่อ เจ็ดพัน ไปปลายๆเอง ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์
ต่างกันเยอะจริง ๆ ครับ
ซึ่งความแตกต่างมหาศาลเนี้ยมันไม่ได้เกิดเมื่อวานซืนแน่
ไม่ใช่เลยครับ มันเป็นผลลัพธ์ที่สะสมมานาน หลายสิบปีเลย จากเส้นทางการพัฒนาที่ต่างกัน วันนี้เราลองมาสำรวจปัจจัยลึกๆ เบื้องหลังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
ๆ น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองเอ่อย้อนไปดูจุดเริ่มต้นหน่อยไหมครับ หลังยุค หกสิบ
ดีเลยครับ จุดตั้งต้นนี่ต่างกันชัดเจนมาก
ใช่
สิงคโปร์นี่คือ หลังแยกตัวจากมาเลเซียปี หนึ่งเก้าหกห้า
ใช่ค่ะ ตอนนั้นวิกฤตเลย เกาะเล็กๆ ทรัพยากรอะไรก็ไม่มี คนก็ว่างงานเยอะมาก
ผู้นำเขาอย่างลีกุนยูตอนนั้นเลยต้องใช้แนวทางที่เรียกว่าเอ่อปฏิบัตินิยมสุด
คือเน้นทำจริง เห็นผลจริง สร้างสังคมที่เป็นธรรม แต่ไม่ใช่แบบรัฐอุ้มไปหมดนะคะ
ๆ ครับ รัฐเลยต้องเข้ามามีบทบาทนำเยอะ ตั้ง อี ดี บี หรือคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจขึ้นมา
ใช่ค่ะ เพื่อดึงบริษัทข้ามชาติหรือ เอ็ม เอ็น ซี เข้ามาให้ได้ เพราะมองว่า เอ็ม เอ็น ซี เนี่ยแหละ คือทางรอด เป็นทั้งแหล่งทุนเทคโนโลยีแล้วก็งาน
ครับผม ขณะที่ไทยเราเส้นทางต่างออกไปเลย
ของไทยเราเป็นแบบวิวัฒนาการมากกว่า ไม่เคยเป็นอาณานิคม ก็ค่อยๆ เปลี่ยนจากเกษตรมาอุตสาหกรรมตามแผนของสภาพัฒน์ค่ะ
เน้นเอกชนนำรัฐสนับสนุนใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นแนวทางอิงกลไกตลาดมากกว่า แล้วพอเจอวิกฤตปี สี่สิบ ก็มีการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปรับใช้ด้วย แต่ด้วยความที่ประเทศเราใหญ่กว่า การเมืองก็ซับซ้อนกว่าเยอะ
การจะปรับโครงสร้างใหญ่ ๆ เลยอาจจะไม่ง่ายเท่าสิงคโปร์
ถูกต้องค่ะ ความซับซ้อนมันต่างกัน
พอเห็นภาพจุดเริ่มต้นที่ต่างกันแล้ว มันก็คงส่งผลต่อเสาหลักแรกที่เราจะคุยกันคือ เรื่องธรรมาภิบาลกับเสถียรภาพ
อันนี้สิงคโปร์โดดเด่นมาก ๆ ค่ะ เรื่องเสถียรภาพการเมือง หลักนิติธรรมนี่แข็งแกร่ง คอร์รัปชันต่ำมาก
ดัชนี ซี พี ไอ ที่วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันนี้อันดับโลกต่างกันเยอะเลยนะครับ
ต่างกันมากค่ะ สิงคโปร์อันดับ สาม ของโลก ปีล่าสุด สอง พันยี่สิบสี่ ส่วนไทยเราอยู่ที่ ร้อยเจ็ด แล้วถ้าดูหลักนิติธรรม สิงคโปร์อันดับ สิบ ไทยอันดับ เจ็ดสิบแปด
โห
สิ่งนี้มันสำคัญนะคะ เพราะมันสร้างสิ่งที่เรียกว่า วงจรแห่งความไว้วางใจ พอนักลงทุนเชื่อมั่นในความโปร่งใส กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ เขาก็กล้ามาลงทุนระยะยาว
ครับ ซึ่งการลงทุนดีๆ ก็ยิ่งเสริมให้สถาบันต่างๆ แข็งแกร่งขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ เป็นลูปที่ดีมากๆ ในขณะที่ความผันผวนทางการเมืองบ่อยๆ มันก็กระทบความเชื่อมั่นระยะยาวได้
เข้าใจเลยครับ แล้วเสาหลักถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องคนหรือทุนมนุษย์ล่ะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่ต่างกันชัดเจนมาก สิงคโปร์เขาทุ่มลงทุนกับการศึกษามหาศาลเลยค่ะ เน้นทักษะที่โลกต้องการ
ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ เพื่อเชื่อมกับโลก
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์ก็ออกมาดี คะแนนพีซ่านี่สูงติดอันดับโลกตลอด ทั้งคณิตศาสตร์ การอ่าน
มหาวิทยาลัยอย่าง เอ็น ยู เอส เอ็น ที ยู ก็ระดับโลกเลย
ค่ะ แล้วก็ทักษะภาษาอังกฤษของคนสิงคโปร์นี่ถูกจัดว่าสูงมากอันดับสองของโลกเลยนะคะ
อือหือ ซึ่งก็เอ่อค่อนข้างต่างจากบ้านเราที่คุณภาพการศึกษายังเป็นความท้าทายใหญ่
อืม ค่ะ คะแนนพีซ่าเรายังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย โอ อี ซี ดี อยู่พอสมควร ทักษะภาษาอังกฤษก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มต่ำมากอันดับร้อยกว่าๆเลยนะคะ
ตรงนี้มันสะท้อนเลยนะครับว่า การลงทุนกับคนมันคือเครื่องยนต์สำคัญจริง ๆ ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคใหม่ที่เน้นความรู้และบริการมูลค่าสูง
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับเสาหลักที่ สาม คือการเชื่อมตัวเองเข้ากับเศรษฐกิจโลก
แน่นอนค่ะ สิงคโปร์ใช้ทำเลที่ตั้งตรงช่องแคบมะละกาได้เป็นประโยชน์สูงสุดเลย เป็นทั้งศูนย์กลางขนส่งทางเรือ และก็ศูนย์กลางการเงิน
อันดับ สาม ของโลกเลยนะคะ ศูนย์กลางการเงินเนี่ย ใช่ค่ะ แล้วยังมี เอฟ ที เอ หรือข้อตกลงการค้าเสรีอีกตั้ง ยี่สิบแปด ฉบับ เรียกว่าเปิดรับโลกเต็มที่ ดึงดูด เอ็ม เอ็น ซี อย่างมีกลยุทธ์ผ่าน อี ดี บี
ส่วนไทยเราก็ใช้ความได้เปรียบเรื่องที่ตั้งเหมือนกัน คือเป็นศูนย์กลางบนภาคพื้นทวีป เชื่อมต่อไปยังกลุ่ม จี เอ็ม เอส
ค่ะ ตลาดใหญ่ สองร้อยสี่สิบ ล้านคนเลยนะ เรามี เอฟ ที เอ สิบสี่ ฉบับ ก็ดึงดูด เอฟ ดี ไอ ได้ดี โดยเฉพาะกลุ่มยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์
แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นการลงทุนในช่วงกลางๆ ของห่วงโซ่มูลค่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ยังไม่ใช่ส่วนต้นน้ำที่ใช้เทคโนโลยีลึกมาก ๆ หรือปลายน้ำที่สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเท่าไหร่
พอเห็นภาพ สาม เสาหลักนี้แล้ว มันก็มาถึงผลลัพธ์สุดท้ายคือ โครงสร้างเศรษฐกิจปัจจุบัน
ของสิงคโปร์นี่ชัดเจนเลยค่ะ เน้นบริการไปเกือบ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็อุตสาหกรรมมูลค่าสูงอีกราวๆ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
เกษตรนี่น้อยมาก
แทบไม่มีบทบาทเลยค่ะ แค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เอง ตัวขับเคลื่อนหลักๆ ก็คือบริการทางการเงินระดับโลก กับการผลิตไฮเทค พวกชีวการแพทย์อิเล็กทรอนิกส์
ขณะที่เศรษฐกิจไทยเรามีความหลากหลายกว่า มีทั้งบริการประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์อุตสาหกรรมเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เกษตรอีก แปดเปอร์เซ็นต์กว่า
ค่ะ อุตสาหกรรมเด่นก็ยานยนต์ ท่องเที่ยว เกษตรก็ยังสำคัญ แต่เราก็เจอกับความท้าทายเรื่องเอ่อกับดักรายได้ปานกลาง
ครับ คือเหมือนโตมาถึงจุดหนึ่งแล้วไปต่อยาก
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือแม้ภาคบริการจะใหญ่เหมือนกันแต่ลักษณะต่างกันชัดเจน สิงคโปร์เน้นบริการฐานความรู้ การเงิน ส่วนไทยเราจะเน้นท่องเที่ยวค้าปลีก ซึ่งมูลค่าเพิ่มต่อหัวอาจจะยังไม่สูงเท่า
สรุปแล้วความแตกต่างทางรายได้มหาศาลที่เราเห็น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริง
ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นผลสะสมของการตัดสินใจเชิงนโยบาย การปรับตัวที่ต่างกันมาหลายทศวรรษ สิงคโปร์เนี่ยเหมือนถูกความจำเป็นบีบให้ต้องเป็นเลิศ ทั้งเรื่องสถาบันการลงทุนในคน การเชื่อมต่อโลก
ๆ ส่วนไทยเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป ในบริบทประเทศที่ใหญ่และซับซ้อนกว่า
ใช่ค่ะ แต่ละเส้นทางก็มีเรื่องราวและความสำเร็จในแบบของตัวเอง
มองไปข้างหน้าก็มีความท้าทายรออยู่ทั้งคู่เลยนะครับ สิงคโปร์ก็มีโจทย์เรื่องความเหลื่อมล้ำ สังคมสูงวัย การรักษาความสามารถในการแข่งขัน
ส่วนไทยเราโจทย์ใหญ่เลยคือจะก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางไปได้อย่างไร ซึ่งคงหนีไม่พ้นการปฏิรูปโครงสร้างใหญ่
ทางเรื่องการศึกษาเรื่องสถาบันต่างๆ
ๆ ถูกต้องค่ะ เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก
ทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะครับ ถ้าให้เลือกแค่อย่างเดียวเลย การตัดสินใจเชิงนโยบายอะไรในอดีต ที่ถ้าไทยเราทำต่างออกไปทำคล้ายๆ สิงคโปร์เมื่อหลายสิบปีก่อน อาจจะเปลี่ยนทิศทางเศรษฐกิจเราได้อย่างมีนัยยะสำคัญที่สุด โดยคำนึงถึงข้อจำกัดและจุดเริ่มต้นที่ต่างกันของเราด้วย
ๆ อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ไม่มีคำตอบง่าย ๆ เลย